ใจของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ความน่าสนใจมันคือความ dark ล่ะค่ะใช่แต่ในตอนเนี้ยพอเวลามันผ่านไป2 ปีปุ๊บอะดิวแค่รู้สึกว่าคนเจอกับอะไรมาเยอะในช่วงโควิด
อืม
มันก็เลยน่าจะเปิดใจขึ้นตอนนี้กลายเป็นความน่าสนใจดิวคือคนที่มาดูอะ จะเปิดใจและยอมรับกับภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ไหนเราได้อะไรกลับไปบ้างซึ่งอันเนี้ยดิวก็คือรอดูตามกระแสว่าจะเป็นยังไง
เป็น dark สุดเลยไหมคะดิวเป็นยังไงเอ่ยเรื่องนี้
ดิวว่า dark สุดแล้วและดิวว่าก็ค่อนข้าง real แล้วก็ค่อนข้างจริงมาก
อืม
บทบาทก็คือแบบว่าเห็นบอกว่าพลิก character กันแบบสุดพลังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน
แต่ละคนนะ
ทุกคนคือเป็นบทบาทที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากเนาะใช่ค่ะ
อืม
แซมมี่ว่าอะไรยากที่สุดสำหรับเราตั้งแต่แสดงมากับเรื่องนี้
น่าจะเป็น love scene ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราด้วยแล้วเราก็ แต่เราโชคดีมากที่เรา
เล่นกับเพื่อน
ได้เล่นกับดิว
อ๋อ
เออพอมันเป็นคนที่สนิทกันแล้วอะกำแพงทั้งหมดอะมันก็เลยไม่มีกำแพงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นกันคือมันคือจริงทั้งหมดค่ะ
ใช้เวลากับการที่จะแบบ <coughs> อย่างเงี้ยกับมันนานนะกว่าจะยอมกว่าจะถ่ายกว่าจะอะไร
ค่อยๆค่ะ คือเราอะเรียนรู้ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วแหละ ครูเขาก็จะมีความเปรียบเปยต่างๆ ที่ไม่ได้สอบไปทางที่มันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ให้เรา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ movement มันประมาณนี้นะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ดี อีกอย่างที่ยากคือ ความไม่จะต้องไม่เหลือความเป็นชะนี ค่อนข้างยาก เดี๋ยวมันจะมีช็อตหนึ่งที่กล้องเดินตามแล้วคือตอนแรกเช็คมาว่าหุยตูดบิดมากเลยพี่โน้ตขอใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อันนี้ก็ยากอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราก็อยากที่จะให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
จ้ะแต่ดิวเรื่อง love scene โอเค
เอาจริงๆสำหรับเรื่องนี้คือดิว love scene ยากเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วในเรื่องนี้ดิวไม่ได้ love scene แค่กับแซมมี่คนเดียวคือดิวค่อนข้างมี love scene หลายระดับมากแล้วก็กับแซมมี่ไม่ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ดิวว่าเราเล่นแล้วเราสนุกกับมันอะคือหลังจากนั้นอะดิวก็มองแซมมี่เปลี่ยนไปนะ
ยังไงลูก
เข้าใจป่ะคือแบบตอนปกติเราเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะเราก็จะแบบว่าเออเพื่อนเราก็สวยแหละแต่หลังจากนั้นอ่ะหนูก็กลายเป็นมองแบบแซมมี่ว่าปากมันก็จะมูจะมีเนาะ
ยังไงลูก
ก็คือมองหน้ากินขึ้น
เห็นก้นมันก็ไม่แปลกใจเลยผู้ชายต้องขยำเละแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะคือเราก็จะมีความเอ็นดูในเพื่อนเราเยอะขึ้นไม่ว่าอะไรเราก็จะมองเขาลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็นำพาดิวไปถึงจุดนั้น
กับน้ำหวานล่ะเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นยังไงบ้างกับความ
เห็นแบบว่าบู๊ก็เต็มที่บู๊หนักมาก
ก็อย่างที่เห็นใช่ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะก็คือบู๊หนักมากทั้งเรื่องก็คือก็อย่างที่บอกก็คือ ปิดลุคความเซ็กซี่ไปเลยก็คือคนละลุคไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สนุกไหมกับทำงานกับทุกๆคน
สนุกค่ะสนุก
เออ จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของน้ำหวานแน่นอน
ค่ะได้เห็นแน่นอนค่ะ
จ้ะอ่ะตูมตามเรื่องนี้
ครับ
เป็นตัวเองหรือไกลตัวเองหรือยังไง
<laughs> ไม่น่าใช่เป็นผมหรอกครับแต่ว่ามันก็ยากมากๆในการทำงานหลังบ้านครับแต่เวลาทำงานสนุกมากครับ
เออ
เป็นตูมตามก่อนตอนเนี้ยตอบเป็นตูมตามก่อน
สนุกแบบ เป็นตุ้มตาม
อย่าเพิ่งเป็นพายุ
ไม่เป็น
เป็นตูมตามก่อนเป็นตูมตามก่อนนะ
เป็นตุ้มตามอยู่ ไม่แต่ว่าคือมัน เอาจริงๆก็เพิ่งได้ถามดิวเมื่อกี้ว่าแบบหลังเสร็จงานคือจริงๆแล้วมันกว่าเราจะต้องมาชำระล้างอะไรหลายๆอย่าง ในสิ่งที่เรา สร้าง background ตัวละครเราเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยพอมาถึงตอนสุดท้ายแล้วมันคือแบบส่งผลกับชีวิตจริงเยอะมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เราทุ่มเทมากๆถึงขนาดที่ว่ามันไม่มีกรอบอะไรซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับพวกเราเป็นเพื่อนกันหมดแหละครับแต่ว่าแบบเวลาทำงานเนี่ยคำว่าเพื่อนมันก็มี
ใช่
เส้นบางๆที่จะต้องกั้นว่าอะไรทำได้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ตูมตามคือหนัก
แต่
แต่เซ็กซี่สู้ฝ่ายหญิงไหมฮะ
ไม่คือเขาเปลี่ยนไปเลย
คุณตาม
<laughs> ไปดูครับเพราะว่า
นะเขาเปลี่ยนไปเลยอะ ตูมตามเปลี่ยนไป
ดิบอะดิบนะเรา
ส่วนตัว
เขาเปลี่ยนไปอ่ะคือปกติเบรกตอนเที่ยงที่เราเคยร่วมงานกัน
ตกลงกันว่า เขาเปลี่ยนไป
ครับ
อ่า
เขาเคยกินข้าวกับดิวนะแต่ในหนังเรื่อง Dark World เขาไม่เคยกินข้าวกับดิวเลย มันแปลกมาก
มีจุดไทย
<coughs> มันไม่ใช่มองหน้ากันไม่ติดนะคะแต่เหมือนเขาอินกับตัวละครไปเยอะมากจนเขาซึมเข้าไปแล้วกลายเป็นเขาแยกคนเดียวอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติแบบไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเออใช่
เราทำงานอยู่ครับเราทำงานอยู่ เออ เข้าใจ ว่าแล้วทำไมดิวไม่คุยกับผมเลยหลังๆ
ใช่
เพราะตูมตามมัน
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาอีกโหมด
ตูมตามอินกับตัวละครเรื่องนี้มากใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ดิบมากดิบดิบแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันมา
อ่า
จริงๆเป็นอย่างนี้เลยจริงๆตัวพายุนี่อยู่บ่มอยู่นานมากอ่ะ
ใช่หนักมาก
เออและอย่างฝ่ายหญิงเขาจะมี love scene อะไรกัน
เออเราดูเดือดด้วยไหม
ก็มีคนคาดหวังกับตูมตามเหมือนกันอยู่
ก็มีครับมีแต่ไปดูในเรื่องเอาเพราะว่า หนังมันหนัง
ดิบเลยอ่ะดิบเลยอ่ะโอ้
เป็นไง love scene ของคุณ love scene ของคุณเป็นยังไงคุณเล่าคร่าวๆสิ
ก็ สัตว์ป่าครับ
เอออย่างนั้นเลย
สัตว์ป่าเลยเหรอ
สัตว์ป่า
คุณดุร้อนมากเลยใช่ไหม
ผมเรียกได้ว่าฉีกเนื้อกินผมก็กินครับผม
เออผู้หญิงที่คุณเล่นด้วยแฟนเขามีหรือเปล่าล่ะคุณพูดจาอย่างเงี้ย
คนนั้นนะครับตอนนั้นเขาไม่มีครับ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย
อ่าคุณเริ่มอยาก
เฮ้ยคนจะไปดูหนังก็ตอนนี้แหละบอกให้คนจะไปดูหนังไอ้เรื่องนี้เลย
อ่ะพี่วิลลี่ครับสำหรับเรารุ่นใหญ่เป็นยังไงกับการมาหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจอะ
ครับ ก็มันฟรีมากอย่างที่เพื่อนๆของเราทุกคนบอกนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้กำกับอะไรมากมายปล่อยอิสระแล้วก็อยากเล่นอะไรเราก็บอกว่าอย่างนี้ผมเล่นได้ไหม
ครับ
จ้ะ
อย่างนี้ได้ไหมคือของตัวผมเนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึงคือเหมือนกับ
อืม
เป็นครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชาย
อืม
แล้วก็มีไบโพล่าอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะยากตรงที่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอะไรเงี้ย
ไม่แปลกที่พี่เป็นที่เป็นหัวหน้าผม
ใช่
ไม่แปลกเลยเราอยู่ด้วยกันได้
คือคุณ เราสองคนเนี่ยผสมผสานกันได้ลงตัวมากเพราะว่า
ครับ
คือ บ้าๆบอๆทั้งคู่แหละฮะจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยแล้วมันก็ดิบมากๆนะฮะ
ครับ แต่ที่จะบอกอย่างหนึ่งครับคือในเรื่องเนี่ยหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ ขยายความมาจากสิ่งที่เป็นไปได้จากในใจของทุกคนที่มีอยู่ครับ
หัวปัก
แป๊บนึงนะ หัวปักเวอร์ช่องวัน โอเค
ตายแล้วช่อง
ครับเดี๋ยวผมเอาช่องวันขึ้นมาเองฮะ
อ่ะดูแลหน่อย
ดูแลนิดนึงนะครับ
ต่อต่อต่อ
ก็คือมันพัฒนามาจากความเป็นไปได้จาก ในใจของทุกคนนั่นแหละครับแล้วก็คำว่า Dark World เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงโลกภายนอกหรอกครับ มันหมายถึงสภาพจิตใจของทุกคนที่มันเป็น จิตใต้สำนึกที่แบบบางทีพี่อาจจะอยากจะ
เป็นอย่างนั้น
เตะหมาสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ในชีวิตจริงพี่ทำแล้วอาจจะมีกลัวคนนั้นคนนี้ว่าแต่ในเรื่องนี้ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับ
คุณบอสล่ะคะเรื่องนี้เราบู๊เยอะหรือมันเป็น
ใช่
อารมณ์ไหนสำหรับเรา
เออของบอสก็บู๊กลางๆครับส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่ รู้สึกว่าต้องดราม่ากับ แซมมี่ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนคุยกันตอนแรกกับครับ
นี่เขา
ยังไง
กับพี่วิลลี่
ไม่เขาบอกว่าคุณต้องบู๊เยอะกว่านี้เพราะว่าจริงๆพยายามทุกคนจะพยายามจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น ในภาพยนตร์ไงมัน twist มากซะจนแบบใช่ไหมของคุณบอสด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ อ่า
เอาคุณจะพูดอะไรเร็วเขา
ใช่ครับ ก็เอาตามที่พี่พูดเลยแล้วกันครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเรื่องของคุณบอสอะ
เออ
ตัวจริงกับในเรื่องเหมือนกันไหม
เออเหมือนไหม
อืม จริงๆ
ตัวจริงเป็นยังไง
คล้ายๆกันครับจน
ตัวจริงร้ายค่ะ
เออมึงพูดแทนกูเลย
ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องถามแล้ว
จริงๆคือคุยกับพี่โน้ตจนรู้สึกว่ามันตกตะกอนแล้วจนรู้สึกว่าโอเคตัวละครเนี้ยมันก็ ใกล้เคียงกับใน character ในชีวิตจริงเราอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
อืม
แต่ในเรื่องอื่นส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ตัวเองแต่อันเนี้ยเกือบใกล้เคียงแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับการที่เล่นกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยซึ่งความยากผมรู้สึกว่า มันก็ยากในระดับหนึ่งมากอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็โอเคแล้วก็ผ่านไปได้ครับใช่อะไรประมาณนั้นมากกว่า
ดิวจ้ะ
อะไรนะอยากให้ผู้กำกับขึ้นมาด้วยโอ้ได้เดี๋ยวผมไปตามมาให้มาโทร
มาสิ ไม่รู้พูดอะไรนึกอะไรไม่ออก
เอามานะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะงั้นใช้คำถามนี้ว่า
ครับ
ในช่วงโควิดกับไอ้ช่วงจังหวะเนี้ยแล้วหนังเข้าฉายเนี้ยพี่กังวลอะไรยังไงบ้างไหมฮะหรือว่ามันเป็นวิกฤตในโอกาสไอ้เป็นโอกาสในวิกฤตหรือยังไงไหม
กังวลครับเพราะจริงๆแล้วเท่าที่เห็นเนาะตั้งแต่เปิดลงมามันมีหนังไทยเข้าแค่ไม่กี่เรื่องครับ
เอา ค่ะ
แล้วหนังอย่างที่เป็นหัวหอกของเรา จริงๆของวงการหนังไทยอย่างร่างทรงอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็เกิดปัญหาเรื่องเถื่อนหรือดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
มันก็เลยทำให้วัดอะไรไม่ได้ด้วยแหละ
จ้ะ
ณตอนนี้หนังที่มันเข้ามาถึงตอนนี้จริงๆผมรู้แหละว่ายังกลัวกันอยู่มันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เราทำใจยอมรับ
ค่ะ
ในระดับหนึ่งอะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าหนังมันทำมานานแล้วครับยังไงก็ต้องเข้าอยู่ดี
จ้ะ
แต่ขอแก้เรื่องนึงได้ไหมที่บอกว่าให้เล่นกันเองเนี่ยคือจริงๆคือเมื่อกี้ยืนฟังอยู่แล้วแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่น่าเลยไม่น่าเชิญมาเลย
เหมือนนั่งอยู่มอนิเตอร์แล้วแบบโอเคเล่นเลยจ้าเชิญจ้าไม่ใช่นะคืออย่างนี้ก่อนเคลียร์ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
เราเวิร์กช็อปแล้ว
จ้ะ
ครับ
ณวันที่ครูล่มเข้าเวิร์กช็อปเนี่ยเราคุยกับครูล่มแล้ว ว่าเราเป็นแบบนี้นี่คือโอเคมันคือข้อดีของการได้นักแสดงที่เก่งอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะไม่เพิ่มอะไรได้แล้วเพราะเขามาแล้วเต็มเหมือนอย่างที่บอกว่าตูมตาม เป็นพายุตั้งแต่แรกครับมันเลยเหมือนกับเขา keep character กันมาแล้วสิ่งที่เราจะบอกเราแค่บอกว่าเราอยากได้อะไร โดยที่ไม่เป็นต้อง brief อารมณ์เพิ่มเพราะว่าทุกคนเวิร์กช็อปกันมาแล้วคุยกันมาแล้วว่า ไอรีนแบบนี้นะเฟียนแบบนี้นะความรู้สึกแบบนี้นะอาจจะมีตั้งคำถามบ้างซึ่งดิวเมื่อก่อนก็จะมี ก่อนเข้าคลาสเวิร์กช็อปดิวจะไลน์มาว่าแบบพี่โน้ตดิวเล่นอย่างนี้ได้ไหมเป็นอย่างนี้นะไปคุยกับครูร่มมาแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้
อืมใช่
พอเราคุยกันจบปุ๊บหน้ากองเนี่ยผมทำงานง่ายมาก
จ้ะ
เพราะผมก็จะไปดูที่ direction ของการเล่าเรื่องในเรื่องของการภาพ
อืม
แทนว่าจะ ไปต่ออะไรเล่าอะไรไปต่ออะไรเท่านั้นอะไรครับที่เหลือคือใน mood ของนักแสดงเหมือนอย่างพี่วิลลี่บอกผมไม่สันทัดเท่าพวกเขาหรอกเพราะพวกเขาเวิร์กช็อปกันมาแล้วกับครูแล้วผมแค่บอกว่าอ่ะไป way นี้นะเท่านั้นเอง เลยแก้หน่อยไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผมนั่ง เล่นอยู่หน้ามอนิเตอร์อ่ะ
นี่คือเหตุผลที่ผมพยายามจะสร้างเพื่อให้ดึงคุณขึ้นมาตรงกลางของเรานี่ไง
อ๋อ พี่วินฟังอยู่แล้วโอเคขึ้นมาดีกว่า
ให้พี่โน้ตให้พี่โน้ตฝากละกันสำหรับความน่าสนใจในเรื่องนี้ที่ทุกคนต้องมาดูแล้วจะไม่ผิดหวังแน่
ครับคือเรื่องนี้มันเป็นทางเลือกใช้คำว่าทางเลือกเนาะ มันเป็น way ใหม่ๆแบบที่ทุกคนต้องการแหละเพราะผมแอบเชื่อว่ามันมี หลายคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในวงการภาพยนตร์ไทยบ้างครับและนี่คือโอกาส ในเมื่อมันมีโอกาสที่มีก้าวที่1แล้วครับถ้าทุกคนอยากให้มันมีก้าวที่2 3 4 5ตามมาครับอยากให้สนับสนุนเราครับเราจะได้ณวันหนึ่งจะได้มีหนังที่ แปลกแหวกแนวแบบนี้ครับออกมาอีกเรื่อยๆผู้สร้างจะได้มีพลังใจในการที่จะมีงบประมาณมาทำมีแรงใจที่จะมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่
อืม
เหมือนอย่างที่ใครเคยบอกไว้ว่าซอฟต์พาวเวอร์เราสู้เกาหลีไม่ได้ครับ เพราะอะไรครับเพราะเกาหลีเขาให้การสนับสนุนโปรเจกต์ของตัวเองครับเราก็อยากได้รับการสนับสนุนเหมือนกันถ้าที่เมื่อเรามาใน way นี้เนาะณวันหนึ่งเราหวังว่าของเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่จะทำให้วงการหนังไทยมัน พัฒนาขึ้นและมีหลากหลายมากขึ้นครับผมขอบคุณมากครับ
ๆมากครับ
ขอบคุณมากเสียงปรบมือโอ้โห
รักกันจริงพูดดีเว้ย
พูดดี